เวลาที่เราทำอะไรเนี่ยครับในตัวเรามันมี2ตัว อันที่1เนี่ยเขาเรียกว่าตัวปัญญา ตัวปัญญามันจะบอกแผนเรา ว่าเราควรทำอะไร แต่เวลาตัดสินใจเฉพาะหน้าเนี่ยครับเราจะไปทำตามตัวกิเลส บางทีเราอาจจะอยู่ในภาวะที่ ไม่สามารถที่จะเชื่อตัวเองได้ เราทำความเข้าใจจิตใจเราก่อน จิตใจเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราอยากคิดอะไรแล้วมันจะคิด ไม่ใช่ว่าเราอยากรู้สึกอะไรมันจะรู้สึก ใจเรามันเป็นไปตามการสั่งสมความคุ้นชิน เขาบอกว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะมีทั้งโลกนี้อาจจะมีอยู่ประมาณสัก 10% นะครับ แล้วก็ประเทศที่มีปัญหามากๆในประเทศนั้นก็อาจจะ สูงขึ้นมาถึง 15% ตรงนี้มันก็เป็น คล้ายๆว่าเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคนทุกวันนี้มีความทุกข์กันมาก เวลาเราจะดูว่า องค์รวมเนี่ยมันสุขหรือทุกข์เนี่ยเขาก็มีดัชนีชี้วัดนะครับ มีข้อ ที่เป็นตัว ในขั้นพื้นฐาน เช่นดูเรื่องความพอใจในชีวิต ดูเรื่องการเห็นคุณค่าของตนเอง ดูเรื่องการแข่งขันในสังคม หรือดูเรื่อง ความพอใจในเชิงเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ก็จะเห็นได้ว่าในเดี๋ยวนี้ครับ ก็คือถ้าเราดูจากทุกๆข้อที่พูดมาเนี่ย ก็คือมันเป็นข้อที่ คนรู้สึกว่ามันมีปัญหากันหมดเลย คือคนจะพอใจในชีวิตตัวเองมันก็น้อย เพราะมันมีการเปรียบเทียบเยอะ แล้วก็ด้วยเงื่อนไขทางสังคมอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ ค่าใช้จ่าย ผ่อนบ้านผ่อนรถพวกเนี้ยมันทำให้คนรู้สึกพอใจกับสถานะ ตัวเองน้อยลงไป ไอ้อัตราการเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยเยอะขึ้น แต่ในที่นี้เราก็อาจจะไม่ได้พูดเรื่องโรคซึมเศร้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญไป แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่อง เกี่ยวกับความทุกข์ เกี่ยวกับภาวะที่คนรู้สึกว่าชีวิตมันไม่สดใส จริงๆชีวิตมันไม่สดใสนะครับ ถ้าเราดูง่ายๆ ก็คือมันเกิดจากรูทีนในการใช้ชีวิตเราเหมือนกัน สิ่งที่มันทำให้เรา ลุกขึ้นมากระฉับกระเฉงได้ง่ายที่สุดเนี่ย มันก็คือพฤติกรรมที่อยู่ข้างนอก เช่นถ้ามีวิธี2วิธี วิธีที่1คือ สมมุติว่าเรามีความทุกข์ในชีวิตมากๆ แล้วเราขังตัวอยู่ในห้อง แล้วเราก็พยายามจะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นมา เราบอกกับตัวเองว่า เอ๊ะ ถ้าฉันรู้สึกดีขึ้นมา แล้วเดี๋ยวฉันจะออกมาใช้ชีวิต อันนี้เป็นวิธีที่1 วิธีที่2ก็คือ เราอาจจะยังรู้สึกแย่อยู่ แต่ว่าเราออกมาทำพวกกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์ ไปก่อน เหมือนกับว่าตีตัวเองออกจากกรอบเดิมๆครับ มาทำกิจกรรมที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์เนี่ย ถ้าเราดู2วิธีเนี้ย วิธีที่2เนี่ยมันจะทำให้เราหายทุกข์ได้ง่ายกว่า แต่เราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ใช้วิธีที่หนึ่ง คือเราจะ ไม่ได้ออกมาทำกิจกรรมอะไรจนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้น อันนั้นมันเป็นการที่ต้อนตัวเอง เข้าไปอยู่ในมุมที่ทำให้ตัวเองเกิดความซ้ำซากจำเจ ที่จริงถ้าเราดูในชีวิตนะครับคือทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องสักห้องหนึ่งเนี่ยถ้าเราปิดตายไว้ไม่มีอากาศถ่ายเทเนี่ยเดี๋ยวสักพักห้องก็จะ กลายเป็นห้องที่อับ หรือเราดูแหล่งน้ำก็ได้ถ้ามันไม่มีทางหมุนเวียนน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็ค่อยๆเน่า ชีวิตก็เหมือนกันถ้าเรา ทำงานที่เดิม คุยกับคนเดิมๆอ่านหนังสือแบบเดิมดูรายการเดิมๆ กลับบ้านทางเดิมกินอะไรเดิมๆอย่างเงี้ยครับ พอมันนานเข้านานเข้า ชีวิตมัน ไม่ได้มีความท้าทาย ก็เลยบอกว่าเวลาที่เราจะทำชีวิตให้มันสดใสมากขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เราทำได้ง่ายๆก็คือ เปลี่ยนรูทีนของเรา ทีนี้วิธีเปลี่ยนก็คือในช่วงเวลาแต่ละช่วงนะครับตั้งแต่ตื่นมาเลย เราต้องออกแบบการตื่นของเราใหม่ เช่นตื่นในเวลาที่มันมีคุณภาพ อาจจะตื่นเช้าขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าเงื่อนไขชีวิตมันพอจะทำได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เงื่อนไขชีวิตทำไม่ได้ก็ต้องไปหาวิธีอื่นเอาหาเวลาอย่างอื่น ออกแบบเวลาใหม่ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเราทำได้แล้วกัน เราอาจจะตื่นให้มันเช้าขึ้นมีเวลาอยู่กับตัวเองออกกำลังกาย มีเวลาหายใจหายคอก่อนที่จะมาทำงาน แล้วเรามาทำงานเรามีกิจกรรม ใส่มาเรื่อยๆครับ อาจจะทำงาน อาจจะสร้างกิจกรรมง่ายๆเช่นเราไปกินร้านอาหาร มื้อกลางวันเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆไม่กินร้านเดิมๆพวกนี้มันเป็นการรื้อถอน ความรู้สึกซ้ำซากจำเจไม่ให้มันเบื่อ ทีนี้มาตอนเย็นเราก็อาจจะกำหนดกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เรา สดชื่นขึ้นมาเช่นอาจจะออกกำลังกายก็ได้ อาจจะพูดคุยกับครอบครัวกินอาหารร่วมกันหรือกำหนดกับตัวเองว่าเราต้องทำอาหารทุกวันวันเว้นวันด้วยตัวของเราเองก็ได้คือทำให้มันสนุกอะครับ แล้วก็ในอาทิตย์หนึ่งๆหรือเดือนหนึ่งๆเนี่ยก็ควรจะไปทำกิจกรรมที่เราไม่คุ้นเคย เช่นเราอาจจะทำงานสายบัญชี เราอาจจะไปเรียนวาดรูปเข้าชมรมการวาดภาพอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันได้ทำอะไรที่มันต่างออกไป เพราะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่เลยครับชีวิตมันก็จะค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนตอนสมัยที่เราเรียนเนี่ยครับเราอยู่โรงเรียนมันมีการศึกษาภาคบังคับถูกไหมครับแล้วบางครั้งคุณครูก็พาเราไปทัศนศึกษา อย่างเงี้ยอันนี้เราคือ อันนั้นคือกระบวนการกลไกบางอย่างบังคับให้เราต้องออกไปทำอะไรใหม่ๆ แต่บางทีเวลาเราเรียนจบมานานๆเราทำงานซ้ำๆนานๆนะครับมันไม่มีใครมาบังคับเรา ตัวเราต้องบังคับตัวเอง เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราไปพูดคุยกับคนใหม่ๆนะครับมันเกิดไอเดียใหม่ๆเวลาที่เราไปทำงานที่เราไม่คุ้นเนี่ยครับเราจะรู้สึกว่างานนั้นมันมีความยาก ทีนี้ถ้ามันยากนิดๆเนี่ยครับมันจะทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย ชีวิตคนนี้มันต้องทำอะไรยากนิดๆหน่อยๆ ถ้ายากมากบางทีอาจจะหมดกำลังใจ แต่ถ้ายากประมาณหนึ่งมันจะทำให้รู้สึกสดชื่น อันนี้ครับข้อนี้มันเป็นเรื่องของรูทีนที่ต้องเปลี่ยนอาจจะใส่ให้มันมีความสร้างสรรค์มากกว่าที่ผมพูดก็ได้นะครับ คือไม่จำเป็นต้องทำแค่นี้อาจจะลุกขึ้นมาจัดบ้านช่องก็ได้คือเปลี่ยนทุกอย่าง ยิ่งเปลี่ยนได้มากคุณยิ่งออกมาเร็วขึ้น ส่วนใหญ่เราจะเลือกที่จะ ขังตัวอยู่ในห้อง แล้วพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองหายมีความทุกข์หายเบื่อหายเซ็งแล้วก็จะออกมาซึ่งมันเป็นวิธีที่ ไม่ค่อยได้ผล คือตามธรรมชาติคนนะครับเราลองจินตนาการดูง่ายๆถ้าเรามีความทุกข์นะ ถ้าเรามีความทุกข์แล้วเรากางมือออกแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆเราก็จะทุกข์น้อยลง มันทุกข์ได้ไม่ถนัดอ่ะ เพราะปฏิกิริยามันสัมพันธ์กันนะครับกายกับจิตนี่มันสัมพันธ์กัน ถ้าเราทำร่างกายให้มันรู้สึกสดชื่นมันทุกข์ได้ไม่ถนัด แต่ถ้าเรามีความทุกข์แล้วเราลองนั่งห่อตัวครับ คราวนี้มันจะทุกข์ได้นาน กว่าที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นมันมีวิธีอยู่2อย่างถ้าสมมติว่าจิตใจเรามันไม่ไหวจริงๆเราต้องเอาสิ่งแวดล้อมมาดึงเราขึ้นไป มันอาจจะมีแรงเสียดทานในช่วงแรกๆครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเวลาคนเครียดมากๆบางทีอยากปลีกวิเวก สันโดษไปอยู่คนเดียวอย่างนี้ครับมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าไปอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ แต่อย่าไปทำอย่างนั้นจนมันกลายเป็นกิจวัตร คือหมายความว่าถ้าเรามีเรื่องเครียดอะไรเราอาจจะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง แล้วเราก็ออกมา อันนี้เราไม่ได้พูดกันถึงการเป็นโรคซึมเศร้านะแต่พูดกันถึง คนที่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่สดใสไม่สดชื่น จริงๆ common sense ง่ายๆครับเราทำสิ่งเดิมๆมันก็เบื่อถูกไหมครับ มันเป็นไปได้ยากที่จะรู้สึก สดชื่นขึ้นมา บางทีเราอาจจะอยู่ในภาวะที่ ไม่สามารถที่จะเชื่อตัวเองได้ ถ้าเราเชื่อตัวเองเชื่อความรู้สึกตัวเองเราก็จะไม่ไปไหนเราจะอยู่ตรงนั้นแหละ เชื่อตัวเองนี่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ บางทีเราต้องดูช่วงเวลาด้วยว่าช่วงเวลาของเราตอนนั้นน่ะ สภาพกำลังใจเรามันแค่ไหน ถ้ากำลังใจเรามันไม่มีเลยแล้วเราเชื่อตัวเองเราทำตามความท้อแท้เรา มันก็จะยิ่งจมลงเรื่อยๆ อันนี้ต้องพูดว่า เวลาที่เราจะเศร้ามันก็มีช่วงเวลาของมัน แต่มันไม่ควรจะปล่อยให้มันนานเกินไป อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเลย จริงๆถ้าเศร้ามากๆข้อที่หนึ่งอาจจะต้องไปพบแพทย์ อันนี้ผมถือว่าเป็นข้อที่สองแล้วกัน ในกรณีที่คุณมีความทุกข์มากๆ คุณก็ควรจะไปพบจิตแพทย์ ข้อต่อมาคือปรับเปลี่ยนรูทีน อีกข้อหนึ่งก็เป็นเรื่องของที่เราคุ้นเคย ก็คือเรื่องของการเจริญสติ แต่เราไม่ต้องไปเรียกด้วยถ้อยคำ อลังการอะไรครับ มันคือการเห็นความรู้สึกของตัวเอง ธรรมชาติเนี่ยพอเราไม่เห็นความรู้สึกตัวเองใช่ไหมครับ เราจะเอาตัวเองเข้าไปแช่ อยู่ในความรู้สึกพวกนั้นนะคือนานมาก เพราะนั้นพอเราไปแช่นานๆเนี่ยใจเราคุ้นเสพติดความเหงา เสพติดความเศร้า เสพติดความรู้สึกท้อแท้อย่างเงี้ย จิตใจเรามันก็จะผลิตความรู้สึกเดิมๆมาซ้ำ คือพูดง่ายๆว่าเรายิ่งรู้สึกเศร้ามันจะยิ่งเศร้ามากขึ้น ถ้าเราชินกับความสุขมันก็จะผลิตความสุขมาซ้ำ ตรงนี้เขาเลยให้มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอด คือเห็นให้เร็ว เห็นว่าตอนนี้ฉันมีความทุกข์แล้ว ฉันรู้สึกห่อเหี่ยวแล้ว พอเห็นเสร็จอย่าไปตามอำนาจมัน ให้รีบดึงตัวเองกลับมา เราจะเห็นว่าไอ้ข้อที่เป็นรูทีน กับข้อที่ เห็นใจตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันสัมพันธ์กัน พูดง่ายๆคือถ้าเรามีรูทีนที่ดีครับ มันจะดึงเรามาได้ผ่านกิจกรรมนี่แหละ ไม่ทำให้เราไปแช่ อีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะ บางคนก็อาจจะแก้ได้ยาก บางคนก็แก้ได้ง่าย ก็คือเขาบอกว่าต้องรู้ว่าแหล่งกำเนิดความทุกข์ตัวเองอ่ะมันมาจากไหน เช่นบางคนมีความทุกข์เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับ ต่อให้คุณไป พบแพทย์ ต่อให้คุณไป ปรับเปลี่ยนรูทีนใหม่ ต่อให้คุณไป มีสติรู้เนื้อรู้ตัว แต่ถ้าปัญหาการเงินมันยังมีอยู่เรื่อยๆ มันเหมือนกับแหล่งกำเนิดความทุกข์อะครับ ไอ้ตรงนี้มันต้องอาศัยการเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็การแก้ในเชิงเทคนิคไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ บางคนก็อาจจะมีปัญหาที่ซับซ้อนมากกว่าเรื่องเงิน เช่นเรื่องความสัมพันธ์ สมมติว่าเขาอยู่ในครอบครัวที่เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพ่อแม่ได้ พ่อแม่อาจจะสร้างความทุกข์ให้เขา หรือคนที่เป็นพ่อแม่ลูกสร้างความทุกข์ให้ พวกนี้มันก็ตัดไม่ได้ถูกไหมครับ ปัญหาพวกนี้มันจะซับซ้อนกว่า สิ่งที่อยู่ภายนอก แล้วก็บางครั้งมันก็ทำให้คนเราติดหล่มชีวิตได้เหมือนกัน คือมันออกจากความคุ้นชินกับความรู้สึกว่า เบื่อเหงาแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีไอ้ปัญหามันรุมเร้าอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่สดใสครับ มันต้องทำ3ตัวนี้ไปพร้อมๆกัน แล้วถ้าไม่สดใสถึงขนาดเป็นโรคซึมเศร้าก็อาจจะต้องไปหาหมอเพิ่มด้วย หาหมอ ปรับเปลี่ยนรูทีน แล้วก็ เห็นมีสติเห็นอารมณ์ตัวเองไม่เอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปแช่ในความรู้สึกเชิงลบ อีกข้อหนึ่งก็คือ หาต้นเหตุให้เจอ แล้วพยายามแก้ที่ต้นเหตุ มันต้องพยายามทำไอ้ตัว4ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะถ้าถึงสุดท้ายแล้วถ้าเขารู้สึกว่า มัน เหตุปัจจัยมันประกอบด้วยหลายอย่างครับแต่ว่า เราอาจจะต้องเริ่มจากช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองในเรื่องนี้ก่อน เวลาที่คนเราเป็นอะไรมานานๆนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นเรารู้สึกว่าโลกนี้มันหม่นมานานอยู่ดีเราจะเปลี่ยนแปลงให้มันสดใสร่าเริง ในวันสองวันเป็นไปไม่ได้ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจอีกประการหนึ่งพอพูดอย่างนี้ครับผมนึกขึ้นได้ว่าเวลาที่เรามองปัญหาตัวเราเราอย่ามองในลักษณะว่ามันเป็นปัญหาของเรา เราให้มองตัวเองเหมือนกับว่าเราเป็นที่ปรึกษาของตัวเอง เหมือนคล้ายๆว่าเราเป็นโค้ชให้ตัวเองเป็นคนที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้ตัวเอง ว่าถ้าคุณมีปัญหาอย่างเงี้ยคุณควรจะแก้ยังไง เพราะปัญหาเนี่ยมันจะหาทางง่ายนะครับถ้าเรามองในฐานะที่มันไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่เวลาที่มันเป็นปัญหาของเราเนี่ยเราจะมองในลักษณะเจาะจง ในเรื่องนั้นซึ่งมันมีผลกับเรา เช่นสมมุติว่าเรามี คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจ สมมติว่าเขาอายุ 70-80 แล้วเขาไม่ค่อยเข้าใจ เขาอาจจะพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบเงี้ยแต่ถ้าเรามองในฐานะที่มันเป็นปัญหาเรา เราก็จะมองว่าเรารู้สึกน้อยใจเสียใจถูกไหมครับทำไมเขาพูดแบบนี้ แต่ถ้ามองในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาเราก็จะบอกตัวเองว่าอย่าไปสนใจ เพราะเรื่องนี้มันแก้ไม่ได้เพราะเขาก็คงเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นทาง แล้วเวลาที่เรากลับมา ในเชิงพฤติกรรมครับ ให้เราเชื่อในสิ่งที่เราวางแผนมาตั้งแต่ต้น อย่าไปเชื่อความรู้สึกที่อยู่เฉพาะหน้า เพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยครับในตัวเรามันมี2ตัว อันที่1เนี่ยเขาเรียกว่าตัวปัญญาตัวปัญญามันจะบอกแผนเรา ว่าเราควรทำอะไร แต่เวลาตัดสินใจเฉพาะหน้าเนี่ยครับเราจะไปทำตามตัวกิเลส คือในตัวเรามันเป็นตัวเราทั้งคู่นะครับ ไอ้คนที่แก้ปัญหาให้ที่มันอยู่ในตัวเรามันก็คอยแก้แต่ว่าเวลาที่มันวางแผนเนี่ยวางแผนเสร็จแล้วเขาก็ไป แต่ตัวที่อยู่กับเราจริงเนี่ยคือตัวกิเลสเพราะฉะนั้น เวลาที่เขียน แผนต่างๆเช่นเปลี่ยนรูทีน เช่นทำความเข้าใจไอ้จุดที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ซ้ำๆนะครับเวลาที่เรารู้ชัดพวกนี้หมดแล้ว พยายามใช้ความคิดในเชิงเหตุผล อย่าเอาจิตเราเข้าไปตามอารมณ์อย่าทำพฤติกรรมคำพูด การกระทำไปทำอารมณ์ครับให้ทำไปในเชิงเหตุผล แล้วถ้าเรายืนระยะได้เนี่ยครับความเบื่อหน่าย ในชีวิตเนี่ยมันจะค่อยๆลดสั้นลงน้อยลง แล้วความสดใสต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้ามา คือทำจนมันกลายเป็นความเคยชินครับ เช่นเวลาที่เราจะอยากเป็นคนขยันเนี่ยสมมติว่าเรา สมมติว่ามีคนคนหนึ่งเป็นจิตรกร แล้วเขาไม่ค่อยสร้างงานศิลปะของตัวเองเลยวันๆไม่ได้ทำอะไร แล้วเขาบอกว่าฉันจะเปลี่ยนให้เป็นจิตรกรที่ขยันสร้างงาน เขาต้องตั้งกฎอะไรบางอย่างกับตัวเองขึ้นมา นอกจากการหาแรงบันดาลใจนะครับ ต้องตั้งกฎที่มันชัดเจนขึ้นมา เช่น วันหนึ่งฉันจะวาดรูปหนึ่งรูปอย่างเงี้ย แล้วพอถึงวันหนึ่งจริงๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาพยายามวาดให้มันได้ หนึ่งรูป แรกๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันฝืนตัวเอง แต่พอเขาวาดรูปวันละชิ้นวันละชิ้นวันละชิ้นจนมันกลายเป็นนิสัยครับ อันเนี้ยความขยันมันจะค่อยๆบ่มเพาะขึ้น ไอ้ความขี้เกียจมันจะถูกลดทอนไปเอง เหมือนวิธีง่ายๆ เวลาที่เราทำให้เรามีความทุกข์น้อยลงครับ บางทีไม่ใช่ไปพยายามกำจัดความทุกข์นะครับ แต่เราต้องทำอะไรที่มันสร้างความสุข มันจะทำได้ง่ายกว่า การพยายามบังคับให้ตัวเองมีความทุกข์ ผมถึงบอกว่าเวลาที่เรา มีความทุกข์หรือมีความเบื่อแล้วเราพยายามบอกตัวเองให้หายเบื่อหายเซ็งเนี่ย แล้วค่อยออกมาใช้ชีวิตเนี่ย อันนี้มันเหมือนกับว่าเราไปสู้กับสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความทุกข์แล้วเราพยายามหากิจกรรมเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ต่อสู้กับความทุกข์ แต่มันเป็นการสร้างความรู้สึกในเชิงบวกขึ้นมา พอมันบวกมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ความทุกข์เนี่ยมันก็น้อยลงไปเอง เพราะมันถูกแทนที่อยู่แล้ว แทนที่ด้วยความรู้สึกที่ดี จริงๆยังไม่มีใคร ฟันธงได้แน่ชัดนะครับ ว่าอาการโรคซึมเศร้ามันเกิดจากอะไร แต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เชื่อว่ากายกับจิตเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน คือมันมีทั้งสิ่งที่มันเป็นชีวิตเรา มันมีทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรม เพราะฉะนั้นการรักษามันต้องเป็นแบบบูรณาการ บางทีมันป่วยที่กายก่อน และจิตก็ป่วยตาม เช่นสมมุติเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ตอนแรกเรามีความสุขอยู่ดีๆ พอเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเสร็จ ไอ้ร่างกายที่มันป่วยเนี่ย มันก็ดึงใจเราลงมาด้วย หรือแม้แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกสบายใจอยู่ อยู่ดีๆมีคนโทรศัพท์มา ว่า มีคนที่บ้านเสียชีวิตอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่ากาย สบายดี แต่อยู่ดีๆจิตมันทุกข์มาก มันก็อาจจะเป็นลมได้ เพราะฉะนั้นเวลารักษาเนี่ยครับ มัน ที่จริงแล้วมันก็ควรจะพบแพทย์นั่นแหละครับ แต่ว่าหลังจากที่พบแพทย์แล้วเนี่ย เราต้องมาออกแบบชีวิตใหม่ ให้มันเป็นแบบบูรณาการ คือมีทั้งมิติทางกายด้วย ก็คือไป พบแพทย์ แพทย์ท่านก็อาจจะจ่ายยามาหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ทำไปตามขั้นตอน แต่จะแค่นี้บางทีมันก็ไม่ได้ มันต้องมีมิติทางใจด้วย ก็คือเรื่องของการสร้างรูทีนขึ้นมาใหม่ เพื่อ ดึงความรู้สึกสดใสขึ้นมา แล้วก็มีสติ แล้วก็ที่สำคัญ ผมคิดว่าข้อที่มันเป็นปัญหาที่สุดนะครับ ก็คือเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพราะมันมีอยู่จริงนะครับ ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มี ปัญหาคือเขาไปหาหมอได้ และเขาก็สร้างรูทีนใหม่ได้แล้วเขาก็พยายามเจริญสติ แต่บางคนมีอันเดียวที่ทำไม่ได้คือพยายามไปแก้ที่ต้นเหตุ แต่ทีนี้การติดอยู่ที่ตัวนี้เนี่ยเราก็จะไปจมอยู่กับปัญหาอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ได้มันต้องมีความเข้าใจกับมัน ปัญหานี่มันมีหลายแบบอันแรกเลยคือปัญหาที่แก้ได้เลยแก้ทั้งหมดได้เลย ถ้ามันพบว่า มันมีปัญหานี้กับชีวิตเราเราต้องทำอันนี้ก่อน แต่ปัญหาบางแบบมันแก้ได้เป็นบางส่วน และต้องใช้เวลานาน เช่นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นี่ไม่สามารถแก้ได้ทันทีนะครับ แก้ได้แค่บางส่วนแล้วก็เวลาแก้ก็ใช้เวลานานด้วย แล้วก็อาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้ แล้วมันมีปัญหาอีกแบบนึงคือแก้อะไรไม่ได้ เช่นคนนี้เขาจากเราไปแล้ว อันนี้ทำอะไรไม่ได้คนนี้ตายไปแล้ว ของชิ้นนี้เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไปมีความทุกข์กับสิ่งที่เราแก้ไม่ได้แล้วก็ส่งผลเสียให้จิตเรา คล้ายๆว่ามีความสุขในชีวิตได้ลำบากแบบนี้ก็มีครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อสุดท้ายเราต้องประเมิน แล้วไม่หลอกตัวเองว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาต้นเหตุอะ เราแก้มันได้ทันทีไหม ถ้าไม่ได้ทันทีก็ต้องรอหรือมันยังทำอะไรได้ไหม ถ้าพบว่าที่สุดแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยครับก็ต้องปล่อย เพราะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำนะครับแต่มันทำไม่ได้ คนอยู่ด้วยก็ต้องมีความเมตตากรุณา แล้วก็ตัวของผู้ที่ป่วยเองเขาก็ต้องรู้จักธรรมชาติแล้วก็ระวังตัวเอง คือการเป็นโรคซึมเศร้าถ้าเราตรวจเจอแล้วเรารู้นะครับมันก็เป็นข้อดีนะไม่ใช่ข้อไม่ดีแต่ว่าเราต้องรู้เพื่อระวังตัวเอง อย่าไปรู้เพื่อจะจมลงไปในมัน แต่หลายๆคนรู้แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการระวังตัวเองจากความรู้วันนี้แต่ว่าพอรู้เสร็จปุ๊บเราไปสั่ง ใจเราให้มันเป็นมากกว่าเดิม แต่จริงๆรู้แล้วต้องระวัง ระวังว่าอาการพวกนี้มันจะเข้ามาใหม่ แล้วก็คอยเช็คถามกับแพทย์อยู่เรื่อยๆแต่ว่าอย่างที่บอกครับบางทีเราไปพึ่งแต่ยาอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร เพราะว่าอะไรเพราะจิตใจเราทำความเข้าใจจิตใจเราก่อน หนึ่งนะครับจิตใจเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราอยากคิดอะไรแล้วมันจะคิด ไม่ใช่ว่าเราอยากรู้สึกอะไรมันจะรู้สึกใจเรามันเป็นไปตามการสั่งสมความคุ้นชิน สมมติถ้าคุณเป็นคนที่ คิดมากมาช่วยชีวิตอยู่ดีๆคุณบอกว่าตั้งแต่วันนี้ฉันจะเลิกเป็นคนคิดมากแล้วมันจะทำไม่ได้หรอกครับ เพราะเราสะสมความเคยชินมาอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆเปลี่ยน พฤติกรรม เริ่มจากสเต็ปแรกเลยก็คือเวลาที่เราคิดมากคิดอะไรที่มันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับความรู้สึกของตัวเองอะรีบรู้สึกตัวให้เร็ว แล้ววางมันถ้าวางมันไม่ได้ก็หาอย่างอื่นทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ มันต้องเริ่มทำอย่างนี้ครับซ้ำๆซ้ำๆจนไอ้ประจุพลังความรู้สึกในเชิงบวกเนี่ยมันมีมากขึ้น พอความรู้สึกในเชิงบวกมันมีมากขึ้นเนี่ยมันก็จะลดทอนความคิดในเชิงลบลงเองแต่เรามักจะคิดกันว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะไม่คิดในเชิงลบ ซึ่งคำตอบมันคือทำไม่ได้มันไม่ได้เหมือนการทำความสะอาดบ้านนะครับ ทำความสะอาดบ้านนี่ถ้าเรารู้สึกว่าบ้านเราสกปรกแล้วเราขยันปัดกวาดเช็ดถู คุณจะเห็นเลยว่าคุณเช็ดตู้ไป1ตู้มันก็จะสะอาด1ตู้ ถูกไหมคุณกวาดห้องนี้ไป1ห้องห้องนี้50ตารางเมตรมันก็จะสะอาดไป50ตารางเมตรแต่ใจเรามันไม่ได้ใช้หลักการอย่างนั้นได้ เช่นสมมติว่าเราวันนี้เราต้องการให้ใจเราคืนสภาพดีเหมือนเดิมไม่ได้แปลว่ามันจะดี มันก็เป็นไปตามที่เราสั่งสม แต่ทีนี้คำถามก็คืออ้าวงั้นเราไม่ต้องทำอะไรมันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะสิ่งที่เรารู้สึกอยู่วันนี้มันก็จะสั่งสม ความรู้สึกในวันพรุ่งนี้และวันถัดๆไปอีก มันเหมือนกับว่าหน้าที่เรา อาจจะ หน้าที่เราอาจจะมีแค่พยายามที่จะละความรู้สึกที่มันเป็นในเชิงลบให้มันเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามจะใส่ความรู้สึกในเชิงบวกเข้ามา มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ถามเมื่อสักครู่นี่ครับมันเหมือนกับว่า คำถามเนี่ยมันเหมือนคำถามที่ว่าเราสมมติว่าเราเป็นคนไม่แข็งแรง แล้วทำยังไงไปตากฝนเราจะไม่เป็นหวัด เนี่ยมันคือคำถามเนี่ย คำตอบคือมันไม่เป็นไม่ได้เพราะนี่คือธรรมชาติของคนที่ไม่แข็งแรง คนที่ไม่แข็งแรงนี่ไปทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็มันก็ป่วย ถูกไหมครับวิธีที่เราจะไม่ป่วย ต้องทำให้คุณสุขภาพดี แต่วิธีที่ทำให้สุขภาพดีไม่ได้แปลว่าเราไปวิ่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้สุขภาพดีเลยมันใช้เวลา เหมือนกันนะครับทำไมเรามีความทุกข์ง่ายเพราะว่าจิตมันอาจจะไม่มีสมรรถนะอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องในหมวดร่างกายนะครับ ในหมวดร่างกายนี่เรื่องหนึ่งแต่ว่าในนี้พูดในหมวดจิตใจเรามีความทุกข์ง่ายเราคิดมากอันนี้แสดงว่าเราฝึกตัวเองมาอย่างนั้น เราไม่ได้ฝึกตัวเองให้วางอะไรเร็วๆแต่ทีนี้ถามว่าเอ้ยถ้าเรารู้แล้วว่าไอ้ความคิดอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาในชีวิตเราแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไง คำตอบก็คือเราแก้ได้แต่มันไม่ได้ใช้เวลาวันสองวัน หรือเดือนสองเดือนมันต้องใช้เวลามากกว่านั้น แต่ค่อยๆทำไป ทีนี้มันจะมีหลายคนนะครับหลายคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวฉันทำแล้วมันไม่ได้ผลงั้นเราเลิกทำ เราปล่อยใจไปกับความรู้สึกในเชิงลบใหม่ ถ้าเราเลิกทำมันก็จะจมลึกขึ้นนะครับ จมลึกขึ้นเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกอื่น การที่รู้สึกดีมันเป็นทั้งเหตุและผลลัพธ์ในตัวของมันเอง คือเราใช้ความรู้สึกดี เพื่อที่จะสลายความรู้สึกที่มันเป็นความคิดเชิงลบเพื่อให้เราเกิดความรู้สึกดีขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกการที่เรารู้สึกดีอ่ะการที่เรารีบออกจากความคิดลบอ่ะมันเป็นทั้งเหตุทั้งผลในตัวของมันเลย ทันทีที่เราพยายามทิ้งความคิดในเชิงลบมันก็สุขขึ้น ในทันทีเหมือนกันมันเป็นทั้งเหตุด้วยแล้วก็ผลด้วย มันก็คือต้องทำไปเรื่อยๆต้องดูจิตตัวเองไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ